ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็ม หกสิบ พี ที โอ นะครับ จะต่อพ่วงกับ รถไถนาเดินตามคูโบต้านะครับ หรือว่ารถยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะ พ่วงสายพานเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามารถสับกิ่งไม้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินหกเซนนะครับ ช่องป้อนก็อยู่ที่ความกว้างนะครับ ยี่สิบ เซน สูง สิบสอง เซนนะครับ ตัวนี้ ใช้เหล็ก high speed steel นะครับ รองรับสับพวกกิ่งไม้เนื้อแข็งนะครับ ตัวนี้ ส่วนรุ่นถัดมานะครับ ก็จะเป็นรุ่น รุ่นถัดมาคือจะเป็นรุ่นโปรนะครับ รุ่นพิเศษ ใส่เครื่องรถแทรกเตอร์นะครับ สิบห้า แรงถึง สี่สิบห้า แรงม้านะครับ จะเป็นรุ่น พี หนึ่งร้อย พี ที โอ นะครับ รุ่นใหญ่ของเรานะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับ สับกิ่งไม้ท่อนไม้นะครับ เนื้อแข็งไม่ไม่เกิน สี่ นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบ เซนนะครับ ช่องป้อนก็อยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับ สูง สิบเจ็ด เซนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของเรานะครับ ลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ ตัว หก สี่ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราจะรีวิวต่อไปนะครับ